พี่ต๋องจะเล่น Zip ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอแบบซิปตึงๆเลยนะครับพี่ต๋อง
เอสอ๋อ
อุ้ยโอ้โหโคตรเท่พี่โอ้โหโคตรตึงช็อตนี้ อุ้ย
สวยฮะ
อันนี้คำนวณไว้แล้วหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหตอนดูดแล้วกิ้งสวนไปข้างหลัง
โอ้ โอ้
โคตรเท่
ปกติทำไม่ได้นะครับผมก็งงเหมือนกัน
โอ้โห โคตร เป๊ะโคตรแม่นอะไรครับเนี่ย พี่คำนวณมุมไว้แล้วใช่ไหมเนี่ยอุ้ยแก๊กแก๊ก อุ้ยสวยครับพี่โอ้โห โอ้พี่ต๋องนี่ช่ำซิปนะครับเนี่ยเอาเรื่องเลยนะเฮ้ยพี่ต๋องพี่ต๋องพี่ต๋องมันอยู่ในพุ่มมันอยู่ในพุ่มพี่ต๋องพี่ต๋องไปพี่ไป
โคตรเอา
let's go พุ่งไปเลยพี่ ยิบหายแล้วครับผมโยนเปล่าวะเนี่ยกู
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
ขอตรึงๆเลยนะครับพี่ต๋อง
จัดไปครับ
เฮ้ย มันจะได้มันจะได้มันจะได้ มันจะได้ได้จริง
สักตัว
ได้ตัวนี้อยู่พี่ โอเคตัวนี้ติดเล่นแล้ว พี่โอต้องพี่ต๋องไม่ต้องอมก็ได้ครับพี่โอ้ยมันจะตายแล้วครับโอเค
สวย
สวยอยู่ครับสวยอยู่สวยอยู่จริงๆเมื่อกี้ไม่ต้องอมก็ได้นะครับเดี๋ยวมาเสียจังหวะตี
โอ้โห โอเคครับ
ไอ้ตัวนี้พี่ต๋อง
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น เออโคตรเอา
ตื่นเต้นเลยช็อตเมื่อกี้ <laughs> ตื่นเต้นเลยนึกว่าจะไม่ทัน
ตื่นเต้นเลย พี่ก็ ใช่พี่ พี่ก็ตื่นเต้นคิดว่ามันจะไม่ตายเหมือนกัน
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่
เออโอ้โหตื่นเต้นจัด เฮ้ยโอ้โห ไม่นะ อะไรเนี่ย
เป็นไงไม่ครับพี่ เกิดอะไรขึ้นฮะ
ไม่ใช่ผมได้ฟ้าไง
เอ้า
เออ
อ๋ออ๋อ
อยู่ที่ขาผมเนี่ย
เอ้าผมไม่เห็นนะเนี่ย
ที่จริงอันติเมื่อกี้มันน่าจะได้เนาะแต่
ใช่ใช่ครับผมกะผมมั่นใจมากเลยนะว่าได้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำถ้าพี่ไม่บอกนะเนี่ย
ผมติดผมเฉยเลย อยู่ที่ขาผมเฉย อะไรครับเนี่ย ยัง
พี่ตองครับตรงกลางผมว่าน่าจะอมใส่ได้เลยนะอันนี้อมผมแล้วก็กิ้งไปใส่เลยก็ได้ครับ
โอขี้ป่าไม่ได้ใช่ไหม
ตัวไหนก็ได้ครับพี่ โอ้โห
อุ้ยไม่ถึง
นึกว่าพี่คำนวณไปแล้ว
อุ้มไม่ถึงโอ้โห มันเห็นก่อนผมว่า
สวยแล้วครับพี่เมื่อกี้จริงๆน่าจะโดนนะ
โอ้โห ใช่ไหม
ถ้าแบบไปไกลกว่านี้ใช่ใช่
คือมันเหมือนมันเห็นก่อน โอ้โหถ้าแบบ โหนิดเดียว
ระวังโดนดึงครับพี่
โอเคครับ
โอเคสวยครับ อ้าว
อ้าวตายดิอย่างนี้เอ้าเรียบร้อย
อะไรเลยพี่ อ๋อหายไปดีครับแบบนี้โอ้โห
โอ้โหแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ
สวยครับพี่ต่อสวยต่อสวยพี่ต้องรอ save ผมก็ได้ครับผมน่าจะโดนดึงช็อตนี้
ได้ครับ โอเค เอาได้ปะ
มันจะดูดมันจะดูดเฮ้ยมัน stun พลาดแล้วพี่ อุ้ยโอ้โหโคตรเท่พี่โอ้โหโคตรตึงช็อตนี้ อุ้ย
สวยฮะ
อันนี้คำนวณไว้แล้วหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหตอนดูดแล้วกิ้งสวนไปข้างหลัง
โอ้ โอ้
โคตรเท่
โอ้ ปกติทำไม่ได้นะครับผมก็งงเหมือนกันมัน
โอ้โห <laughs>
จริงโอ้ ไม่รู้คำนวณไว้หรือไม่ได้คำนวณ โอ้โห
โคตร เป๊ะโคตรแม่นอะไรครับเนี่ยเอ้ยเล่นข้างล่างเลยก็ได้ครับพี่
เฮ้ยล่างสาม
นี่อมเอาตัวข้างหลังนะครับไม่เอาแก๊กครับ
เอาปะ
พี่ นี่คือพี่คำนวณมุมไว้แล้วใช่ไหมเนี่ยพี่ นี่คือพี่คำนวณมุมไว้แล้วใช่ไหมเนี่ย อุ้ย
ได้ปะ
ได้ครับได้
เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่ได้กะอะไรนะคือผม ผมกิ่งส่งๆเอาเลยอะแต่มันก็พอดีนะ คือแบบ
สวยพี่สวย
โอ้ โหมันก็ คือผมไม่ได้กะ damage คือไม่ได้กะช่วงกลิ้งไปอะไรนะแต่มันก็พอดีไง
อ๋อ
ทุกคนใช่ใช่
ครับผม อุ้ยแก๊กแก๊ก อุ้ยสวยครับพี่โอ้โห ติ่งพอดีไม่โดนดึง
พอดีเลยเออไม่งั้นนะ <laughs> โดนเก๊กเอาไปแล้ว
ไม่งั้นเข้าแน่เข้าคนหนึ่งแน่
จริง
ระวังนะพี่ อุ้ยอีกแล้วเหรอ เป๊ะเหมือนกันนะครับเนี่ย
เฮ้ยสวย
โอ้พี่ต๋องนี่ช่ำซิปนะครับเนี่ยเอาเรื่องเลยนะช็อตอมกัน
โคตรเอา
skill 2แก๊กนี่ทำยากนะครับเอาจริงๆเนี่ย ต้องมีฝีมือระดับหนึ่งเลย ลองดูไหมครับข้างบน
ได้ครับ
ดูแลป้อมด้วย
โอ้ยพี่ต๋อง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 นี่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 พี่ต๋องพี่ต๋องพี่ต๋องคิวเล่นคิวเล่นคิวเล่นไปเลยพี่
อมคีบไปด้วยดีไหม
เฮ้ยอย่า โดน
อู้
สวยครับพี่
อุ้ยสวยจัด
โอ้เอาผมหนีไปพี่เอาผมหนีไปเฮ้ยสวยสวยพี่เล่นได้เลย
เฮ้ย มีแล้ว
อมสวยอมสวย ลังกูแตก
ล่างไม่ ไม่ล่างฮัลโหลเพื่อน
พอเล่นไปแล้วครับพอเล่นไปแล้วโอเคแล้ว พี่ต๋องอีกกี่วิจริงอะครับพี่
โอ้โห อีก3 วิฮะ
โอเคครับผมเดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวค่อยลุยครับพี่
3 วิ3วิ 3วิ
หลบหลัง dark ได้อยู่ครับแจ็คมันดึงไม่ได้ น่าเล่นอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยอมผมกับเพื่อนพร้อมลุยเลยก็ได้ครับพี่เอ้ยโอ้ยพี่ต๋องเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ไปลุยไหมฮะ เดี๋ยวพี่ต๋องขอป้อมก่อนขอป้อมก่อน โอเคครับพร้อมโอเคกิเลนตายแล้ว
ตายแล้วครับ
เดี๋ยวลิงมาพี่ลิงโอ้ยโอ้ยพี่ต๋องพี่ต๋องพี่ต๋องลิงลิงหน่อยอมใกล้พี่โอเคสวยครับโอ้โหสวย ไปเลยพี่ถอยถอย
โอ้โห โอ้โห โอ้โหลิงแบบดีนะลิงไม่ทุบไม่ตายอ่ะโอ้ยน้องมีแข็งอยู่เมื่อกี้
เนี่ยเขาไม่ขี้ครับ
ศัตรูเลย
ดีนะน้องกิดกดแข็งเอ้าไม่กันโอ้โห ช็อตแต่ละช็อตนี่คือแบบโอ้ยได้ช็อตตื่นเต้นทั้งนั้นเราทุกคนคือซิปแวนมันประมาณนี้แหละนะ
เฮ้ยพี่ต๋องพี่ต๋องพี่ต๋องมันอยู่ในพุ่มมันอยู่ในพุ่มพี่ต๋องพี่ต๋องไปพี่ไป let's go พุ่งไปเลยพี่ ยิบหายแล้วครับผมโยนเปล่าวะเนี่ยกู อุ้ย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  อุ้ยมั่วแล้วไปเคลียร์กลางเลยฟอร์เรนมันไม่ทันแล้วเพื่อน อาดึงไปโอ้
พอเล่นถอยเลยเคลียร์กลางพอ
มันมีคนรับอยู่ในพุ่มด้วย
โอ้โหเยอะจัดตัวเยอะเกิน โหคำนวณผิดพลาดมาก
โอ้ มีคิกซี่ดักอยู่ในพุ่มนั้นด้วย
อ๋อไม่นะ
ภารกิจจบบ้านเลยไม่ได้ทันแล้วนะ15 วิ
อ้าวไม่อยา ไม่จริง
เฮ้ยขอโอกาสได้ไหมล่ะวัยรุ่น
เฮ้ยขอโอกาสได้ไหมวัยรุ่นเฮ้ยเกิน
8 วิ โอ้เฮ้ยเขาถอยโอ้โอ้
เฮ้ยเขาถอย
โอ้โห
ขอเอาวะ
เย้โอ้เขาจบได้นะเนี่ยเขาไม่จบเฉยเลย
โอ้โหเกิน
เจ้า ฝั่งตรงข้ามแม่งโคตรปราณีใจูดีเกินไปเปล่า
เฮ้ยด ดิ ใจดีเกินไปเปล่า
พี่ต๋องแบบเดินไปแล้วกดตาอาจจะเจอนะครับภูคองอ่ะฝั่งขวาเนี่ยผมกดสตาร์ทรัวๆเลยกดตาเลยครับกดตาเลย
เห็นปะ เฮ้ยตายตายเหอะสวย
เฮ้ยพี่ต๋องน่าจะเล่นได้นะช็อตนี้ยังไง มันบินบอกแล้วไปเลยครับพี่ ปูดโอ้โหไม่กากไม่อยากลงเลยจริงๆ
อุ้ยต้องตายแล้วช็อตนี้ยิงสวย
เรียบร้อยไบโอตายครับผมไม่ต้องอมก็ได้ครับพี่ช็อตนี้ผมอัดหน้าเลยโอเค
เออ โอ้โห
<laughs> ช็อตอ่านเกม กดปุ๊บเจอปั๊บจริงด้วย
กดเอา อุ้ย สุด
พี่ต๋องขออมหน่อยอมแล้วเอาไปเลยพี่ตกกลางพิกซี่ฟิกเกอร์ใส่เลย
ขอหน่อยเถอะโอ้โห
สวยครับ
ศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูก
เอาบูคองอีกตัวไหมครับพี่ได้นะ
เรียบร้อย แต่ผมตายแล้ว
อ้าวพี่ต๋องตายเหรอครับโอเคไม่เป็นไรครับพี่
ใช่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 
แข็งก่อนแล้วไม่ยอมดูหรอกตายครับบอกไป
โอ้โหครับโคตรเอาเฮ้ยทำไมฝั่งนู้นเหมือนมันรู้ว่าเราจะ มันจะออกคลิปหรืออะไรหรือเปล่ามันให้โอกาสเราอะที่จริงมันจบได้นะ
เขาแค่ไม่มั่นใจครับพี่เขาเล่นแบบ safe safe เขามัน
เขาจบได้นะเชื่อไหมเมื่อกี้
ใช่ครับจริงๆเขาจบได้แต่เขาไม่จบ
โคตรเอาทุกคน เฮ้ย
46 เปอร์
เฮ้ยผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะจริงๆผมไม่กล้าจับเลยเพราะผมเล่นไม่ค่อยเป็นอะ
อุ้ยอันนี้ขนาดเล่นไม่เป็นนะครับเนี่ยอย่างโหดเลย
จริงๆน้องกิตผมไม่ได้ออยไม่ได้อวยนะคือ ผมเล่นไม่ค่อยเป็นจริงๆคือผมกลัวแบบกิ้ง
อ๋อแต่ผมว่าพี่เล่นดีนะ ยิบอะ
ผมกลัวแบบกิ้งกิ้งแล้วมันจะกิ้งเต้นไปเต้นมาแบบกด
คำนวณคูณ
skill ปล่อยไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพี่คาดแค่ช็อตเดียวก็คือช็อตที่ผมไปตายกับพี่ฝั่งขวานะแค่ช็อตนั้นช็อตเดียวเลยทั้งเกมพี่เล่นดีหมดเลย
โอ้ยขอบคุณน้องกิตมากครับผมโอ้ไม่มี โอ้ไม่มี คู่แบบ เฮ้ย โอ้โห ดู damage แวนทุกคน 46.6% อะโคตร <laughs> คุยมันต้องแบบสุดยอดเลยนะ
เฮียทำไมซิปพี่ต๋องแม่งตึงจังวะเฮีย เกินไปเปล่า ไม่ติดนะชิงมุมสวยด้วยเฮีย ทำไมพี่ต๋องซิปแม่งตึงจังวะโคตรโหดอะพี่ต๋องไปหัดอมมาจากไหนเอาจริงพูดแบบไม่อวยนะคือเกมนี้พี่ต๋องเล่นดีจัดแต่ว่ามันดีเพราะมันเป็นความฟลุกหรือว่ามันดีเพราะว่าเล่นดีวะผมก็รู้สึกสงสัยอยู่เหมือนกันนะช็อตชิงมุมช็อตล่างอะจำได้ไหมไอช็อตที่ชิงไปหาคิกซี่อะไอช็อตนั้นอะผม
สวัสดีนะครับสวัสดีน้องนัชชาด้วยนะสวัสดีน้องบิ๊กบอส
หัวเราะแล้ว ผมหัวเราะนำแล้วว่าแบบไอ้เหี้ยเอ้ยช็อตชิงแบบนี้ชิบหายแล้ว
ฝาก คนละไลค์คนละแชร์
แม่งสวยเฉย
ทุกคน